สวัสดีค่ะ หลวงปู่สุขคู่เมือง ลือเรื่องพืชสวนไร่ มากมายหมายมัดหมี่ ดูดีหินหลุม ลุ่มน้ำหลากสาย ละหานทรายชายแดน สวัสดีค่ะ น้องเฟิร์น นางสาว นารีรัตน์ ภาคเพียร อายุ 24 ปี จบจากวิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ สาขาสถาปัตยกรรม ผู้ส่งเข้าประกวด ชุมชนบ้านโคกงิ้วเหนือ และชุมชนบ้านโคกงิ้วใต้ค่ะ สำหรับวันนี้น้องเฟิร์นขอฝากพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอละหานทราย และพี่น้องบ้านโคกงิ้ว ช่วยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับนางงามตัวน้อยๆ และฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้อง และท่านคณะกรรมการด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
กราบเรียนท่านประธานท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวเพียงขวัญเสียมเพชร อายุ 16 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนละหันทรายรัชดาภิเษกชุมชนสนวน ชุมชนสะเดา และโรงเรียนบ้านหนองละหันทรายส่งเข้าประกวดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับผู้เข้าประกวดหมายเลข2นะคะ นางสาวเพียงขวัญเสียมเพชรค่ะ
หมายเลข 3นางสาวชตพรเอกประชา น้องหญิง อายุ 16 ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ชุมชนโรงงาน ชุมชนโรงเตา ส่งเข้าประกวดค่ะ ฝากเป็นแรงเชียร์ แรงใจ ให้น้องหญิง ผู้เข้าประกวดหมายเลข 3 ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เทียนสว่
ใจสว่างกลางสายน้ำ รวมลำนำความคิดอธิษฐาน กระทงเจิมจำรัดชัชวานส่องสยานสายน้ำย่ำส่องใจ เรียนท่านประธานท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวปานพีพรหมศรีชื่อเล่นชื่อน้องแก้ม อายุ 15 ปีกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษก ชุมชนวัดโพไซทอง ชุมชนละหานทราย ชุมชนตลาดสด และโรงเรียนแสนสุข ส่งเข้าประกวดค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข 5 นะคะ นางสาวปราณรพีพรหมศรีค่ะ อายุ
หลวงปู่สุขคู่เมือง ลือเรื่องพืชสวนไร่ มากมายใหม่มัดหมี่ ดูดีหินหลุม ลุ่มน้ำหลากสายละหานทรายชายแดน เข้าประกวด ขอบคุณค่ะ
เป็นมนุษย์จะดีได้ใช่เปลือกนอก ต้องบ่งบอกจากใจ ที่ยึดมั่น เขาก็คนเราก็คน เช่นเดียวกัน ให้โจษจันเป็นคนดีของสังคมกราบเรียนท่านประธานและท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางสาวกมลลักษณ์ใสสดศรีชื่อเล่นน้องปูเป้ อายุ 15 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษกชุมชน ชนประทานเหนือ ชุมชน ชนประทานใต้ และวัดชนประทาน ส่งเข้าประกวดค่ะ ขอบคุณค่ะ
หมายเลข 7 นางสาวอมรทิพย์โคศรีงามนะคะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษกค่ะ ชุมชนโคกงิ้วเหนือ ชุมชนโคกงิ้วใต้ หมู่ที่ 3 ร่วมกับวัดมุนีรัตนาราม ส่งเข้าประกวดค่ะ หมายเลข 8 นางสาวสุคนทิพย์ปักเคทัง ชื่อเล่นน้องครีมนะคะกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษก ชุมชนโคกเก่าชุมชนคุ้มฐานหมู่ที่ 2 ร่วมกับโรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษกเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ ต่อไปหมายเลข 9 ค่ะ นางสาวไพลินโสมสาค่ะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษกค่ะ ชุมชนละหานทรายชุมชนวัดโพไซทองชุมชนตลาดสดหมู่ที่ 1 ร่วมกับโรงเรียนแสนสุขส่งเข้าประกวดค่ะ หมายเลข 10 นางสาวสศิยานียอดเยี่ยมแกร่ ชื่อเล่นออมสินกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษก ชุมชนโรงงานชุมชนโรงเตา หมู่ที่ 7 ส่งเข้าประกวดค่ะ ตอนนี้คือให้เดินใกล้ๆกันจะได้เทียบความงามได้เลยนะคะเรียกว่าเดินสวนกันอยู่หน้าเวทีเลยค่ะด้านหน้าเลยนะคะ หมายเลข 11 ค่ะ นางสาวธัญญากองสกุลค่ะ น้องมีนนะคะ กำลังศึกษาอยู่ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะคะ ชุมชนโรงเลื่อยชุมชนโคกจำปีหมู่ที่ 6 หมายเลข 12 นางสาวบัวตะวันอาจเอื้อมเชิญค่ะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษกนะคะหมายเลข 12 บัวตะวันอาจเอื้อมนะคะ ชุมชนสนวนชุมชนสะเดาหมู่ที่ 4 ร่วมกับโรงเรียนบ้านหนองละหานทรายและวัดพระผุดคงคารามส่งเข้าประกวดค่ะ หมายเลข 13 ค่ะเชิญค่ะ หมายเลข 13 นางสาวอริสรา ตรีอินทอง ปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษก ชุมชนโรงเลื่อยชุมชนโคกจำปีหมู่ที่ 6 ร่วมกับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเฉลิมพระเกียรติบ้านโรงเลื่อยและวัดสะโบราณสามัคคีส่งเข้าประกวดค่ะ หมายเลข14เชิญค่ะ หมายเลข14นางสาวกมลลักษณ์ใสสดศรีชื่อเล่นว่าปู่เป้กำลังศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่4โรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษก ชุมชนชลประทานเหนือชุมชนชลประทานใต้หมู่ที่10ร่วมกับวัดชลประทานส่งเข้าประกวดค่ะ รางวัลด้านหน้านะคะ ผู้เข้ารอบท่านที่หนึ่งหมายเลข อะไรดีคะ หมายเลข6นางสาวชนาการบุตรแสงค่ะ เชิญค่ะ ผู้เข้ารอบท่านที่สองได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข
หมายเลขอะไรคะ หมายเลข11ค่ะนางสาวธัญญากองสกุลค่ะ
ยินดีด้วยนะคะหมายเลข11ค่ะ และผู้เข้ารอบท่านที่3ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข
หมายเลข8ค่ะนางสาวสุคนทิพย์ปักเคทางค่ะ
มาแล้ว3เหลืออีก7ค่ะเหลืออีก7ผู้เข้ารอบท่านที่4ได้แก่หมายเลข
หมายเลข5ค่ะนางสาวปานระพีพรหมศรีค่ะ
และผู้เข้ารอบท่านที่5ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข
หมายเลข9ค่ะนางสาวไพลินโสมสาค่ะ
มาตามนัดนะคะหมายเลข9ค่ะและท่านที่6ได้แก่หมายเลข
หมายเลข7ค่ะนางสาวอมรทิพย์โพสีงามค่ะ
โอ้โหถูกใจเสียงกรี๊ดนะคะ เหลืออีก3ที่6เหลืออีก4นะ เหลืออีก4ท่านนะคะ ผู้เข้ารอบท่านต่อไปได้แก่หมายเลข
หมายเลข13ค่ะนางสาวอาริสราตรีอินทองค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ และผู้เข้ารอบท่านต่อไปได้แก่หมายเลข
หมายเลข14ค่ะนางสาวกมลลักษณ์ใสสดศรีค่ะ
แม้ตื่นเต้นนะคะตอนนี้เหลืออีก2คนเท่านั้นผู้เข้าประกวดอีก2ท่านนะคะ ผู้เข้ารอบท่านที่9ได้แก่หมายเลข
หมายเลข4ค่ะนางสาวอรัตยาดีรำค่ะ
และสุดท้าย ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลขอะไรคะ
หมายเลข10ค่ะนางสาวยอดเยี่ยมแปรค่ะ
มาตามนัดนะคะ ยินดีกับ10ท่านนะผู้เข้าประกวด10ท่านด้วยกัน
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ น้องเนยจะเลือกเป็นอาชีพคุณครูค่ะ เพราะว่าน้องเนยนั้นอยากมีส่วนเกี่ยวข้องส่งเด็กๆน้องๆทุกๆคนนะคะ ให้ประสบความสำเร็จและก็ถึงฝั่งให้เร็วที่สุดโดยโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ทงนะคะ มีรูปแบบที่หลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการนำขนมปังนะคะมาทำกระทงที่มีความสวยงามค่ะ แล้วก็ บางพื้นที่นะคะก็ใช้วัสดุธรรมชาติจากใบตองต้นกล้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วอย่างที่หนูเห็นนะคะก็มีการเอากะลามะพร้าวมาทำกระทง หรือแม้แต่ดอกบัวที่เป็นดอกบัวตูมดอกเดียวค่ะหนูก็เห็นเขานำมาทำกระทงเหมือนกันค่ะ หนูคิดว่าเขามีความ create และมีความคิดที่สร้างสรรค์หลากหลายค่ะ ขอบคุณค่ะ
คนมีความสวยเท่าเทียมกันหมด ไม่ว่าจะใครไหนๆ เพราะทุกคนมีความสวยในแบบของตัวเอง แต่ถ้าเลือกความสวยของน้องปูเป้นะคะ เราอาจจะสื่อในสื่อโซเชียลมีเดียว่าถ้าเรามีหน้าตาดี ผู้ติดตามเราอาจจะมากขึ้น ถ้าเราประชาสัมพันธ์สิ่งใด ๆ ที่มีประโยชน์ต่อสังคมโลกต่อไป เขาอาจจะเชื่อเราก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเราประชาสัมพันธ์อะไรออกไป เราต้องคิดไตร่ตรองในคำที่เราจะประชาสัมพันธ์ออกไปนั้นด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราจะประชาสัมพันธ์คำที่ผิด หรือไม่ใช่ข้อเท็จจริงนั้น มันก็อาจจะมีผลเสียตามมาด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยกมือทักทายได้นะคะ ผู้เข้าประกวด <laughs> นั่นยกได้ค่ะ ตามนี้ ผู้เข้ารอบ ท่านที่หนึ่งได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข
หมายเลข 7ค่ะ นางสาวอมรทิพย์โพสีงามค่ะ
เชิญด้านหน้านะคะก้าวลงไปหนึ่งชั้นต่อไปค่ะ
หมายเลข 9ค่ะ นางสาวไพลินโสมัสสาค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ หมายเลข9ค่ะ
หมายเลข 14ค่ะ นางสาวกมลลักษณ์ใสสดศรีค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ และ
หมายเลข 13ค่ะ นางสาวอาริสรา กรีอินทองค่ะ
ท่านสุดท้าย
หมายเลข 11ค่ะ นางสาวธัญญากรสกุลค่ะ
ยินดีด้วยค่ะเชิญค่ะ อีก
การทำหน้าที่ของตนเองและการทำหน้าที่ต่อสังคม หากให้คุณเลือกเพียงหนึ่งอย่าง คุณจะเลือกทำหน้าที่ใด เพราะอะไร อีกครั้ง
ค่ะ ขอบพระคุณสำหรับคำถามนะคะสำหรับน้องเนยแล้วน้องเนยจะเลือกทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ เพราะว่าหากเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เราก็จะสามารถทำหน้าที่ต่อสังคมให้ดีที่สุดได้เช่นเดียวกันค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ก็จะเลือกทำหน้าที่ต่อสังคมค่ะ เพราะถ้าไม่มีสังคมเราจะเกิดมาในครอบครัวเล็กๆ ต่อให้ไม่มีใครจุนเจือก็ไม่ได้ ถ้าให้มีสังคมมาจุนเจือ ชีวิตเราอาจจะเจริญก้าวหน้าไปได้ เพราะทุกอย่างล้วนต้องเข้าสังคมทั้งนั้นค่ะ สิ่งอย่างเลยนะคะ อย่างแรกคือสถาบันครอบครัว อย่างที่สองคือสถาบันการศึกษา คือเรามาเรียนกันทุกคน ถ้าเราไม่มีสังคมแล้วเราจะอยู่ยังไงคะ เชื่อค่ะว่าอยู่คนเดียวได้ แต่ถ้ามีสังคมอยู่มันอาจจะดีกว่าค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องเก๋ขอเลือกเป็นการหน้าที่ที่ทำต่อสังคมค่ะ เพราะมนุษย์ของเราเป็นสัตว์สังคม ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำเราต้องนึกถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน ขอบคุณค่ะ
น้องออมเลือกทำหน้าที่เพื่อสังคมค่ะ น้องออมเชื่อว่าถ้าน้องออมทำเพื่อสังคมแล้ว น้องออมจะได้การตอบแทนมาอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับคำถามนะคะ เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยค่ะสำหรับตัวหนูนะคะ หนูอยากทำหน้าที่เพื่อสังคมค่ะ หนูอยากจะพัฒนาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นค่ะ ทุกๆด้านเลยค่ะ ทางด้านการศึกษาหนูอยากจะเห็นด้านการศึกษาที่ดีขึ้น เศรษฐกิจที่ดีขึ้น และ การสืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่คงสืบไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
การมาประกวดครั้งนี้ เป็นการประกวดครั้งแรกหรือไม่คะ
ค่ะ การมาประกวดนางนพมาศปีนี้นะคะ เป็นปีแรกของน้องเนยค่ะ และน้องเนยนั้นไม่เคยลงประกวดใดเลยค่ะ และถือว่านี่คือประสบการณ์ที่ดีสำหรับน้องเนย และขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ขอบคุณทุกๆท่านที่อยู่เบื้องหลัง ที่มอบโอกาสนี้ให้กับน้องเนย และที่สำคัญนะคะ น้องเนยอยากจะขอบคุณท่านคณะกรรมการที่เลือกน้องเนยให้มาอยู่จุดนี้ได้ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ว้าว คะแนนไปแล้วไม่ต้องตกใจนะคะ รอบนี้เป็นรอบโชว์ อาใจเย็นๆ กลับมาข้างหน้าอีกรอบค่ะ แล้วมาแนะนำตัวแบบแกรนให้ดูหน่อย อ่ะ แนะนำตัวแบบแกรนเขาแนะนำ
การบุรีรัมย์
ได้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มันไม่ถึงค่ะเอาใหม่ แม่เงียบก่อน
การประกวดครั้งนี้เป็นครั้งแรกหรือไม่คะ
ค่ะการประกวดครั้งนี้เป็นครั้งแรกของหนูค่ะ เพราะว่าคุณแม่โตได้ ไหว้เวียนหนูตั้งแต่ม.4 แต่หนูไม่กล้าแล้วก็จะมีพวกแม่ๆหนูก็จะเป็นตัวแทนของพวกแม่ๆที่เข้ามาประกวดวันนี้ค่ะ
อ๋อนั่น
ใช่
แม่ใช่ไหมคะ
ใช่แม่ๆหมดเลยค่ะ
อ๋อ ถ้าสอบตกโทษติวเตอร์นะ
เพราะไพลินชอบกินกล้วยค่ะ
เป็นไงครั้งนี้ครั้งแรกหรือครั้งที่เท่าไหร่คะ
ครั้งนี้ก็3 4 5มั้งคะ
ว้าวแสดงว่า เวทีของเทศบาลละหานทรายเคยมากี่ครั้ง
เวทีละหานทรายเคยมาครั้งเดียวค่ะ แต่ว่าเวทีโรงเรียนไปหลายรอบ แล้วก็ ตกรอบแรกทุกรอบเลยค่ะ
ปีนี้หนูดวงดีนะ แสดงว่าหนูมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะ
แม่แม่ฉีดยาให้หนูค่ะ
อ๋อเหรอ ก็เลยได้เข้ารอบนี้ดีใจด้วยแล้วหนูคิดว่าหนูจะไปเวไหนอีก
โอ้โห
น่าจะหมอลำมั้งคะ
เวทีหมอลำ
เวนี้เวทีแรกเลยค่ะ
ร้อง แล้วไม่เคยไปประกวดอะไรเลย
ค่ะตัวหนูไม่เคยไปประกวดที่ไหนเลยค่ะเพราะว่า ปกติหนูเป็นคนที่ขี้อายมากเลยค่ะการที่ได้มาประกวดนางนพมาศเวทีนี้ทำให้หนูได้ก้าวผ่านจุดนั้นมาจุดที่หนูกลัวหนูไม่กล้าทำอะไรเลยค่ะต้องขอบคุณทางเทศบาลตำบลละหานทรายค่ะที่ได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้พวกเราได้ร่วมสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยเอาไว้ค่ะ ใครต่อใครที่มองเข้ามามีแต่คนอิจฉาที่ฉันได้ครองหัวใจของเธอไว้ แต่ฉันยังคงไม่มั่นใจ รู้แต่เพียงว่าเธอสำคัญ เป็นสิ่งเดียวที่ฉันไม่มีวันยอมให้ใครไม่แย่งไป ขอให้ฉันได้เก็บไว้ คนเดียว ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอความรักฉันมาผูกไว้ให้ในหัวใจเธอมีแต่ ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลายโอ้ ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว อยากขอให้รักฉันบางสายตาให้เธอ
เอาละค่ะผลการตัดสิน ผู้ที่จะได้รับ รองชนะเลิศอันดับ 4
ผู้เข้าประกวดหมายเลข 13 ค่ะ นางสาวอริสราตรีอินทองค่ะ
ขอเชิญ 4 ท่านไปมุมซ้ายค่ะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3
หมายเลข 14 ค่ะ นางสาวกมลลักษณ์ใสสดศรีค่ะ
ยินดีด้วยนะคะมาด้านนี้ค่ะ รองชนะเลิศอันดับ 2 ตำแหน่ง นางนพมาศรองอันดับ 2 ได้แก่หมายเลข
หมายเลข 7 ค่ะ นางสาวอมรทิพย์โคศรีงามค่ะ
ขอบพระคุณท่าน รองนายกเทศมนตรีตำบลละหานทรายท่านทวีสิงห์ศาสตร์นะคะ
จะได้รับรางวัลเป็นเงินสด 6,000 บาทพร้อมกับโล่รางวัลและสายสะพายนะคะ ในส่วนของรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ จะได้รับเงินสด 4,500 บาทพร้อมกับโล่รางวัลค่ะ
และผู้ที่ครองตำแหน่งนางนพมาศงานประเพณีลอยกระทงเทศบาลตำบลละหานทรายประจำปีพุทธศักราช 2566 ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลขหมิวใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งประกาศ ขอไปถามข้างหน้าก่อน แม่แม่จ๋าหมายเลขอะไรคะ9 กับ 11อะไรดีคะ อ่ะงั้นรอฟังเสียงหมิวแล้วกัน ผู้ครองตำแหน่งนางนพมาศปีนี้ได้แก่หมายเลข
หมายเลข 11 ค่ะ นางสาวธัญญากองสกุลค่ะ
ยินดีด้วยค่ะนั่นหมายความว่ารองอันดับหนึ่งคือ
หมายเลข 9 ค่ะ นางสาวไพลินโสมสาค่ะ
เชิญผู้มอบรางวัลค่ะ
ค่ะในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญนายสุเมธแห่งยศมากนายกเทศมนตรีตำบลละหานทรายนะคะ ได้มอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งให้กับหมายเลข 9 ค่ะ นางสาวไพลินโสมสานะคะ เป็นเงินสด 4,500 บาทพร้อมกับโล่รางวัลค่ะ
และขอเรียนเชิญคณะกรรมการตัดสินทุกท่านบนเวทีค่ะเรียนเชิญค่ะ เดี๋ยว ขออนุญาตมอบเกียรติบัตรให้ผู้ตัดสินก่อนนะคะคณะกรรมการตัดสินรับเกียรติบัตรจากท่านนายกค่ะเรียนเชิญค่ะ คณะกรรมการตัดสิน นางนพมาศนะคะรับเกียรติบัตรจากท่านนายกค่ะจะมอบเกียรติบัตรให้ค่ะและหลังจากนั้นเราจะถ่ายภาพร่วมกันตรงนี้ค่ะเพราะไปตรงโน้นถ่ายไม่หมดตรงนี้จะมีชั้นให้ยืนเป็นชั้นๆก็จะยืนได้ หลายหลายท่านจะยืนสะดวกนะคะ คือเราตัวเล็กๆเราจะไปยืนข้างหลังแล้วเราจะสูงขึ้นนะ กราบขอบพระคุณคณะกรรมการทั้ง 5 ท่าน
ค่ะได้แก่ท่านประธานคณะกรรมการนะคะนางแสงเดือนสารสิทธิ์ค่ะท่านนายกกิ่งกาชาดอำเภอละหันทรายนะคะ
เป็นประธานกรรมการตัดสินวันนี้ค่ะ
ค่ะท่านต่อไปนะคะท่านประธานแม่บ้านตำรวจสภ.ละหันทรายค่ะนางนนทการบรรยงค่ะ ค่ะกรรมการท่านต่อไปค่ะจ่าสิบเอกพงศักดิ์ศรีพดุงค่ะข้าราชการบำนาญค่ะ และ ท่านคณะกรรมการนะคะ คณะกรรมการและเลขานุการค่ะท่านวิสรุตทศภักดิ์ค่ะข้าราชการบำนาญ
ต่อไปเป็นการแล้วเราจะพบกันใหม่ปีหน้านะคะลอยกระทงปีหน้าณสวน แห่งนี้นะคะสวนสุขภาพแล้วก็เป็นสวนแห่งความรื่นรมย์